ท่านอดีตนะฮะนายพล นะพรรคก้าวไกลนะครับ บอกว่า ถ้าไม่เลือกพิธาพิธาไม่ได้เป็นนายก ประชาชนแรงงานจะหยุดงานมาลงถนนทันทีเลย นะ แหม นะครับไม่รู้ว่าแรงงาน โรงงานไหนนะโรงงานไทยสมิธหรือเปล่า <laughs> โอ้ยปวดไหล่ปวดคอโอ้ยนอนผิดท่า โอ้ยท่านผู้ชมครับแอดมินไหล่ตกฮะนอนผิดท่าไหล่ตกปวดคอเลยเอี้ยวคอไม่ได้เลยเอี้ยวอย่างนี้ไม่ได้เลยโอ้ยปวดคอ นะ แรงงานไทยสมิธหรือเปล่าโอ้ดีเนาะ และขอลางานหยุดงานมาประท้วงให้พิธาได้ด้วยเนาะ นะก็ขอให้ นะครับ โรงงานไทยสมิธแสดงเป็นตัวอย่างก่อนก็แล้วกัน เพราะคิดว่าไม่น่าจะได้เป็นนายกแน่นอน วันที่13นะครับเอาเขาเรียกว่า เอาอะไรเป็นประกันดีอะนะ ถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกแอดมินจะ แก้บนอะไรดี <laughs> นะจะหัวเราะขำกิ้งเลยอ้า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 อย่างนี้เลย วันที่13เตรียมหัวเราะขำกิ้งได้เลย นะไม่ได้เป็นแน่นอน นะดูทรงแล้วนะครับไม่ได้เป็นหรอก นั่นแหละสิ่งที่เขาต้องการครับนะมีการลงถนนนี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ เขารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เป็นนายก แต่ตอนนี้เขากำลังปั่นกระแส ว่าผมต้องได้เป็นนายกผมต้องได้เป็นนายก เพื่ออะไรหล่อเลี้ยง ความหวัง ให้พวกด้อมส้มให้มีหวัง พอสุดท้ายจะผิดหวังพอผิดหวังก็จะได้มาลงถนนแทนในพิธา นะฮะ คนที่ควรจะลงถนนมากที่สุดควรจะเป็นนี่แหละพรรคก้าวไกลนี่แหละ ควรจะลงมานำหน้าเลยครับ ไม่ควรจะให้ประชาชนมัน ไม่ควรจะให้ประชาชนมาลงถนน เป็นเรื่องที่ตัวเองทำผิดแท้ๆ นะ ทำตัวเองผิดทำผิด แล้วก็ไปโทษให้คนอื่นมาลงถนน ใครไป ทำเขาอ่ะ ถือหุ้นน่ะใครไปทำกลั่นแกล้งเขาอ่ะ ใช่ไหม ควรจะเอาไอ้ตัว เต็งๆตัวตึงๆทั้งหลายอะไอ้ช่อไอ้ทอนไอ้บุตรไอ้เจี๊ยบฮะ ไอ้โตโต้นะครับไอ้วิโรจน์เนี่ยนะไอ้พิธาเนี่ย10 กว่าคนเท่านั้นแหละ ตัวตึงๆอ่ะ มาลงถนนปิดถนนอยู่หน้ารัฐสภาแล้วก็งอแงทำไมผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีทำไมผมไม่ได้เป็นนายกตัดเสร็จผมทำไมอย่างเงี้ย นะอย่าไปเอาแรงงานเขามาลงเลยให้เขาทำงานไปเถอะ แค่โอ้ยนี่พิธานี่รวยจะตายเขามีทรัพย์สินอะไรเยอะแยะไปหมดแต่คนแรงงานเนี่ย เขามีเงินมีทองต้องมาลงถนนไหมล่ะ จะอยู่จะกินจะเลี้ยงจะลูก นะต้องมาลำบากลำบนลงถนน นะลูกเมียก็ไม่ต้องส่งกินหรือไงพ่อแม่ไม่ต้องส่งกินหรือไง ใช่ไหมมีเงินมากมายเหรอมาลงถนนน่ะใช่ไหม มีค่ารถค่าลามีค่าอาหารมีค่าอะไรมาลงถนนเล่นๆไปวันๆเหรอ ฝากไว้ให้คิดนะ จะมาลงถนนแทนพวกนักการเมืองทำไม นะให้มันลงเอง
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ